สวัสดีค่ะ วันนี้หมวยจะพาเพื่อนๆมาทำขนมส่งลูกค้าค่ะ วันนี้ไม่รู้จะทำอะไรก็เลย พาเพื่อนๆมาทำค่ะ วันนี้ออกกล้องวันแรก เขินๆหน่อยค่ะ มาทำขนมข้าวแต๋นค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่า แล้วก็นี่ค่ะ ทอดไว้เยอะมากเลยค่ะ ทำคนเดียวค่ะ วันนี้ลูกค้าสั่ง ทำไปเรื่อยค่ะเพื่อนๆ ได้เท่าไหร่ก็เอา ช่วงนี้เนาะ โควิดค่ะ นิดๆหน่อยๆก็เอานะคะเพื่อนๆ หารายได้พิเศษหลายทาง ช่วงนี้ก็จะหาเงินยากหน่อย เนี่ยค่ะ น่าทานไหมคะ มาค่ะ มากินด้วยกันข้าวแต๋นนี่ สมัยก่อนนี่เป็นข้าวที่เหลือนะคะ ข้าวที่เรากินเหลือเราก็มาทำทอด แม่ทอดให้กิน แต่ตอนนี้เขามาทำเป็น เราก็มาทำเป็นทำขายค่ะ เพิ่มรายได้ไปหน่อยนึง แต่อันนี้ไม่ใช่เป็นข้าวเหลือนะคะ ข้าวที่เป็นข้าวเหนียวค่ะ แล้วเราก็มาแช่ แล้วเราก็มาทำขายค่ะ สมัยก่อนนี่เราไม่ต้อง ไม่ต้องมาแช่ทำขาย เราเอาข้าวเหลือ จากที่เรากินเนาะ ก็มาทำกัน มาทำกินกันค่ะ วันนี้ลูกค้าสั่งร้อยถุงค่ะ ก็เลยมาทำส่งลูกค้า เดี๋ยวตอนช่วงบ่ายๆก็จะไปส่ง ทำเสร็จก็ต้องรีบส่งลูกค้านะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเขาก็จะต้องเอาไปขายอีกรอบนึงเนี่ยค่ะ อืม ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า ช่วงนี้ใครสั่งอะไรก็ต้องทำนะคะเพื่อนๆ ว่าช่วงนี้หาเงินยากมาก ได้น้อยได้มากก็ต้องทำค่ะ ดีกว่าเราไม่มีงานทำเนาะเดี๋ยวให้ดูตอนราดน้ำตาลนะคะ แป๊บนึงค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะเพื่อน <laughs> ไม่เห็น จะตั้งกล้องให้เห็นตอนราดน้ำตาลนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ มาค่ะ มากินด้วยกันค่ะค่ะ เดี๋ยวหมวยจะใส่ถุงให้ลูกค้าให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าใส่ถุงแล้วไปส่งเขายังไง อันนี้จะเป็นข้าวเหนียวดำนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ อันนี้หมวยทำขาย ยี่สิบบาทค่ะ น่ากินไหมคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ วันนี้ก็มาทักทายเพื่อนแค่นี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้หมวยด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย